ข่อยเฮ้ยเพียง หอมนี่เหลือสองต้นข่อย หอมปุ่นยังหลายอยู่หอมกลาง นี่เฟียงเดี๋ยวมัน ไปเอามามันเอามามันตัน ว่ามันเดือบก่อยๆเอามาอาทิตย์ เดี๋ยวมันก็ห่อนแล้วบนนี้บดฝนจะตกจะตกก็หายแซบไป แถวแถวนี้มันข่อยมันสองต้น มันกลางนี่มันนั่น ผมละฝ่อง เดี๋ยวเฟิกตะปุ่นนะมันยังหนัก <coughs> นี่ไปถมเฟิกตะปุ่นก่อน เฟิกหิม มีเคียงอันแล้วหิมปุ่น น้ำก็แห้งหมด แดดก็ห้าบด มันฝ่ามาฝนแต่จะตกเปล่า แต่ว่านั่นก็ ก็ลึ่งก็ลึ่งมันได้มันตก นี่ก็จะตกของมันนั่นตก ผลงานมันออมได้มันออฟเฟียงเขาถม มันก็จะโบ๊ะกำเป่า อันอันเนี้ยก็กวางอยู่นั่นตั้งในบน เข้าดิหิมตางนี่ หิมตางที่ก็ไฟนี่ จึงเนี่ยทะเลนะก้า เพียงมันอันนี้มันตัน เด็กร้านได้เพียงหลักเดียวอยู่เจ้าเนี่ย ลูกเมียบ้านกินข้าวกัน เอาใบแดงมึงขึ้นลงไปอย่างนั้นนั่น มันตั้งก็ยังได้มีเพียงสักนี่จ้ะ กลางแล้วมันนี่ลบแล้ว อิดอิดไปอีกอ่ะ เดี๋ยวกูจะโบเอาดวงนี่ออกกัน กำป้ามันจะดีดีใหญ่ใหญ่ใหญ่มันใหญ่มั้ยเฮ้ย เฮ้ย ตอนแรกกล้องจัดใหญ่ร่วมเปล่าเขาเนี่ย เขาดู ว่ามันใหญ่น่ะสิ กินจะกินมดสิเสียง อิด กวางมันอยู่ในหัน